อ่ะเพิ่มแบบรอแบบหลายๆหน้าแล้วเนี่ยมันเป็นครั้งที่ 6 ใช่ไหมครับ เราจะมาต่อกันในกลุ่มคำที่ 7 การทำงานหาเลี้ยงชีพแต่ว่าเน้นในเรื่องของใช้สมองแล้วก็ใช้ความรู้นะ occupation เนี่ยมันจะไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพจะเป็นงานที่ทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพครับ แต่ว่าเน้นใช้แรงงานมากๆแบบเลี้ยงตัวอาชีพเลี้ยงตัวจริงๆมันก็ไม่เชิงเสริมมั้งประมาณนั้น มันเป็นอาชีพที่แบบว่าทำสั้นๆอ่ะนี่อย่างเช่น รับจ้างทำนู่นทำนี่อ่ะหรือรายได้เสริมประมาณนั้นอ่ะพี่ขอกันนะ job เหมือนกับว่ามันจะไม่ซีเรียสในเรื่องของการหารายได้ receive ครับ receive เนี่ยแปลว่าได้รับเนื่องจากเนี่ยแปลว่าได้รับในคำว่า เช่นได้รับความรู้ความสามารถอะไรเงี้ยเออเราได้ความรู้เนี่ยจะใช้คำ gain from นะ ตัวนี้คือได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์ครับประโยชน์นะ ส่วนใหญ่ก็คือมักจะเป็นพวก exp อ่ะ exp ก็คือแก้วก็คือคำว่าพี่ให้คำว่าจับหรือคว้าคือใครวิ่งหนีฉันก็เลยวิ่งจับอย่างเช่นโจรวิ่งหนีจับได้ละฉันจับได้หรือไม่ก็บอกว่ามีแบบในที่นี้ก็คือยึดเป็นหลักครับ อย่างเช่นไม่ให้ตัวหลุดไปไหนก็คือใช้คำอีกตัวหนึ่งมันใช้คำว่า hold ก็ได้นะ hold แปลว่าจับให้ควรจะรู้นะครับประมาณนั้นโอเค ก็คือจะมี crash เนี่ย loose หรือรั่วเนี่ย คือมันจะแปลว่าทำเช่นเราจะรื้อบ้านเนี่ยแล้วเราจะสร้างบ้านใหม่ครับเออหมดละมั้งพวกนี้ แต่ว่าอาจจะยังไม่รู้ว่ามันตัวนี้มันแปลว่านิยายครับ ที่เกิดจากจินตนาเช่นนะไอ้ตรงนั้นนะอาถรรพ์นะเยอะนะอะไรเงี้ยคือนิยายต่างกันยังไง เทพนิยายก็คือเขาจะเอาเทพมาทานคติสอนใจครับหรือนิทานอีสปตัวนี้น้องอาจจะยังไม่ค่อย12ครับเอาอะไรดี เอาเป็นหลีกหนีแล้วกันนะ ให้มากที่สุดแล้วกันนะหลีกหนีหรือหลีกเลี่ยงก็ได้ แต่ตัวสั้นเนี่ยคลิปละประมาณ 2-3 นาทีเองครับนี่นอกจากหลบตรงนี้แล้วความหมายอีกอันหนึ่งคือหลีกเลี่ยงการกินยากับตัวนี้หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่หลีกเลี่ยงในเรื่องของวรรณคดี หลบหนีเหมือนกันปลอมอะไรประมาณเนี้ยครับเป็นว่าหลบหลีกหลบหนีประมาณจะต้องเน้นนะครับ ก็จะมีคำว่า avoid ครับหรือว่าจะเป็นพวกประกาศก็ได้นะ announce แล้วมี pronounce pronounce เนี่ยมันแปลว่าออกเสียงครับเป็นและแล้วเราต้องมาชี้เหมือนกับแก้ต่างให้ตัวเองอะโอเค ต่อมาคำว่า profess ครับ profess เนี่ยมันจะนึกภาพง่ายๆของไอตัวคำว่า state เนี่ยเรียนทุกเช้าอะไรประมาณนี้หรือว่าอาจารย์ยืนหน้าห้องเรียนแล้วชี้ติดหูอยู่นะครับว่าบังกะโลบังกะโลตัวในคนที่เคยเล่นเรื่องดูหนังหรือว่าส่วนมากจะเป็นของบ้านผู้แบบผู้ดีอะไรพวกเนี้ยบวกที่พักทำงานจะบวกหรือไม่บวกก็ได้นะมันจะบวกที่ทำบังกะโลเนี่ยส่วนใหญ่อารมณ์มันจะประมาณว่าติดทะเลนะพี่ก็เห็นมันใช้แบบในเมืองหมู่บ้านในเมืองก็วิลล่าเหมือนกันเลยคอนโดก็คือเป็นบ้านไม่ใช่บ้านเด็กก็คือพวกคอนโดเอาง่ายๆเลยเออสูงกว่าจะเน้นเป็นแนวดิ่งนะเนี่ยคอนโดทาวน์เฮาส์ประมาณนั้นคำว่า town เนี่ยมันแปลว่าหมู่บ้านที่อยู่ติดๆคือใช้เอาง่ายๆไอ้พวกทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์เนี่ยมันจะใช้เออไอ้น่ะเขาจะเรียกว่า home แบบว่าบ้านเกิดถิ่นฐานบ้านเกิด เช่นก็น่าจะได้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับประมาณนั้นโอเค